931 กับ 2,385 การเปรียบเทียบจำนวน 931 กับ 2,385 ลูกคิดนี้แสดงจำนวน 931 ลูกคิดนี้แสดงจำนวน 2,385 931 มีจำนวน 3 หลัก 2,385 มีจำนวน 4 หลัก เนื่องจาก 931 มีจำนวนหลักน้อยกว่า 2,385 ดังนั้น 931 น้อยกว่า 2,385 เขียนแทนด้วย การเปรียบเทียบจำนวน 75,349 กับ 8,911 ลูกคิดนี้แสดงจำนวน 75,349 ลูกคิดนี้แสดงจำนวน 8,911 75,349 มีจำนวน 5 หลัก 8,911 มีจำนวน 4 หลัก เนื่องจาก 75,349 มีจำนวนหลักมากกว่า 8,911 ดังนั้น 75,349 มากกว่า 8,911 เขียนแทนด้วย